สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมปูเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาแก้ไขและปรับปรุงช่วงล่างนะครับกับรถเรโวนะครับ1คันนะครับคือพี่เขานั้น มีพี่ชายแล้วกันเนาะกับเพื่อนๆนะครับแนะนำว่ารถเนี่ยควรที่จะต้องไปเปลี่ยนโชคอัพนะครับแล้วเพื่อนเขาก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับคันหนึ่งก็ตก 5-6 หมื่นบาทนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเงินจ่ายได้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าพอดีเห็นคลิปผมก่อนนะครับเลยโทรมาคุยดีกว่านะครับต้องการที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ไม่ต้องแรงถึงขนาดนั้นได้ไหมเพราะว่าจริงๆจ่ายได้นะแต่ว่าเขามองว่ามันไม่จำเป็นผมก็เลยบอกว่าโอเคนำรถเข้ามาเดี๋ยวจัดการให้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
วันนี้มีรีโวเข้ามา1คันนะครับรถลูกค้ามีปัญหาเข้ามารถยังใหม่อยู่นะเป็นรีโวนะครับดีตัวใหม่นะครับผม ขับแล้วลูกสาวบอกนั่งไม่สบายนะครับแต่เพื่อนแนะนำให้ไปใช้สินค้าแพงๆนะครับแต่ลูกค้าก็ดูคลิปเราแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคหาคนที่แนะนำจริงใจดีกว่านะครับผมจริงใจนะครับแต่ปากไม่หมานะครับแต่พูดตรงๆรับได้ลูกค้าก็เลยมาแบบนี้แหละครับมาให้ช่วยจัดการให้ทีนะครับแบบไม่ต้องแพงเหมือนที่เพื่อนแนะนำนะเดี๋ยวจัดยังไงไปดูกัน
มาถึงก็จับขึ้นเขียงกันเลยนะครับผมก็พาลูกค้านะครับมาแนะนำนะครับแล้วก็มาบอกถึง feeling ของเดิมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงโดยที่ผมยังไม่ต้องลองขับเลยนะครับลูกค้าก็งงว่ารู้ได้ยังไงวะนะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมอยู่กับรถมาค่อนข้างเยอะนะครับก็พอจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับคันนี้พื้นฐานรถ Revo เนี่ยเป็น Revo D นะครับก็คือเป็นพื้นฐานที่เขาทำการปรับปรุงเรื่องของแหนบนั่นเองนะครับให้มันนุ่มขึ้นกว่ารถ Revo รุ่นก่อนๆนะครับผมเพราะฉะนั้น เรื่องการทรงตัวนั้นเขาก็จะดีขึ้นนะครับหรือดีเท่าเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องความนุ่มนวลนั้นจะมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาต้องการให้รอยต่อถนนที่ลูกค้าเคยบอกว่ารีโวกระด้างนั่นนะมันจะดีขึ้นแต่ในความดีขึ้นนั้นเขาก็ยังคงรักษาความนุ่มนวลไว้อยู่ก็เลยทำให้ลูกค้ารุ่นที่ใช้รีโวดีในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันค่อนข้างที่จะโค้งเกินไปนั่นเองนะครับก็เลยต้องทำการปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้นแต่ไม่ต้องแข็งเท่าตัวเก่านะครับจะทำยังไงเราก็ต้องอย่างที่บอกนะครับในเมื่อของที่มากับรถนั้นมันนุ่มเกินไปก็คือระบบของแหนบเราก็คงไม่ไปยุ่งนะครับเพราะว่ามันยังคงใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเราก็ปรับปรุงในเรื่องของความหนืดของโช้คให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำงานได้สัมพันธ์กับตัวแหนบนั่นเองนะครับก็จะทำให้รถคันนี้นั้นนุ่มและหนึบเป็นยังไงไปดูกัน
โอเคนะ
ดีไหม
อ่า
ขึ้นไปไหม แล้วก็ไปไหนต่อฮะ
ตรงได้ฮะตรงไหนก็ได้เลี้ยวได้หมดตรงก็ได้
ลองอย่างนี้หน่อย
ลองได้เลย มีเยอะเลยฮะ
เพราะโรงเรียนลูกจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
อ๋อ
<laughs> ในจังหวะที่เร่งนี่คือแบบ ต้องรีบเลยอะรถจุด
อ๋อ
รถต่อหลัง
แข็งไปนิ่มไปบอกได้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ผมอยากรู้ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตอนที่แบบ อย่างเงี้ยปกติมันจะโยกแบบว่า
อ๋อทีหลังบอกก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ไว้นี่เดี๋ยวยางไอ้ดินมันนิ่มๆหรือเปล่า
โยกเยกโยกเยก
<laughs> เดี๋ยวลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะ
โยกเยกโยกเยก
อ๋ออันนี้ยกน้อยลงฮะ
น้อยน้อย
ตกใจหมดเลยเล่นลงไปเลยนะ
อย่างที่บอกฮะคือผมไม่ได้ต้องการแบบ แข็งมาก
อ่า
ก็ยังคงมีความแบบให้ตัวเขาอยู่
อ่า ถ้างั้นอันเนี้ยก็จบตอบโจทย์
เพราะถ้ามันแข็งมากมันก็จะ
นั่งไม่สบายแต่ขับ
เพราะว่าแฟนผมว่าไปลองของพี่ชายเขาบอกว่ามันแข็งไป
อืมถูก
ไอตัวนั้นแต่ว่าคือเขาก็ <laughs> นั่นแหละฮะมันแล้วแต่คนอะเนาะ แต่เราไม่ได้ยกอะไรเนาะเอา
ไม่
เหมือนเดิมเลย
อันนี้คือ standard เลย
ครับผม
ศูนย์เสริมไม่ต้องตั้งเลยเพราะว่าเข้า mark เดิมหมดเลย
ครับ
แต่ถ้าในกรณีที่ต้องตั้งศูนย์ก็คือ ยกสูงโหลดเตี้ย
ผมเปิดฟังทุกคลิปของพี่อะไร
โอ
<laughs> ผ้มก็เลยเลือกไงว่าแบบโอเคเอาประมาณ
เนี่ยนั่ง
เพราะเราเอาใช้งานจริงอะฮะ
ใช่
โอเคนะแต่ถ้าจะปรับแข็งอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ให้ตัวได้บ้าง จริงๆก็อยู่ไว้เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าโช้คเนี่ยครับถ้าให้ตัวได้มากขับช้ามันจะนุ่มแต่ขับเร็วมันจะโค้งๆแต่ถ้าเราทำให้เขาให้ตัวได้น้อยหรือว่าตึงมากๆนะทางขรุขระเราจะขับไม่ได้เลยเพราะมันจะสะท้าน ครับ
แต่อย่างนี้ข้างหลังก็จะไม่ได้โคลงมาก
ใช่
คนล่
ถูก ก็สังเกตจากตอนลงเมื่อกี้มันจะไม่ย้วยมาก
ยิ่ง แล้วยิ่งบรรทุกมากมันก็จะดูเสถียรกว่า
ใช่
จริงๆอะผม มาก่อนเพราะว่าผมต้องการไปเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมต้องไปขนหมู
อ๋อเชิญเลยครับ
ผมเลยอยากรู้ว่า
ได้
งั้นผมรีบมาทำก่อนเลยให้มันเห็นภาพเลย
ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเวลาเราเบรกอย่างเนี้ยตอนหลังใส่เนี่ยเราเบรกเราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันทิ่มน้อยน้อยกว่าตอนที่มา ทางคูขาเราก็ยังไม่ทรมานมาก
เอาละ
ดีกว่าเก่าไหม
ดีครับพี่ดี
ถูกใจกลับบ้านกันไปอีกคันหนึ่งจับถ่ายรูปกันก่อนกลับบ้านเลยเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ต้องการปรับปรุงช่วงล่างก็เชิญแวะเวียนมาได้นะครับอย่างเช่นเคยนะหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจของบ้านปูด้วยนะครับแล้วคราวหน้าจะนำรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับขอบคุณมากครับ